ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ มีสายเข้ามารอค่ะอาจารย์คุณเมษยานะคะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณเมษยา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะจากจังหวัดไหนคะ
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่เชิญค่ะ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรเชิญครับ
ค่ะ
คุณเมษยาปิดเสียงทีวีหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ คือดิฉันมีปัญหานิด มีปัญหาก็ไม่นิดนะคะมีปัญหามากพอสมควรแต่ว่าไม่รู้จะปรึกษาใครอะค่ะ
ก็เชิญครับเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
ครับเชิญครับ
คือเมื่อสมัย ปี36 37เนี่ยดิฉันได้เอาหลักทรัพย์เนี่ย เข้าไปกู้ธนาคารนะคะเข้าไปกู้ธนาคารเพื่อมาช่วยเหลือธนาคารนั้นมาขอร้องดิฉันให้ไปช่วยเหลือเพราะปล่อยหนี้เสียไป200 ล้านนะคะดิฉันก็เอาที่ไปจำนำ15 ล้าน
ครับแล้วเป็นไงครับ
ให้ดิฉันช่วยเหลือแล้วในวันที่จดจำนองดิฉันไม่ได้เงินสักบาทหนึ่งคือเอาไปจ่ายดอกเบี้ย10 ล้านนะคะส่วนอีก5 ล้านบอกถ้าดิฉันเข้าไปพัฒนาทำจัดสรรในที่ในโครงการจะจ่าย5 ล้านต่อมาเมื่อดิฉันจากนั้นก็ไปประมาณไม่ถึงเดือนดิฉันทำถนนหนทางเสร็จก็มาจะมาเบิกเงิน5 ล้านตัวนี้ก็ปรากฏว่าผู้จัดการใหม่ย้ายมาผู้จัดการเก่าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่จังหวัดอื่น แล้วก็ไม่ไอ้5
ครับ
ล้านผู้จัดการใหม่ไม่ยอมรับโปรเจกต์อันนี้ นะคะก็เท่ากับว่าดิฉันเสียที่ไปฟรีๆ35 ไร่ตัวนี้ และก็ณบัดนี้ดิฉันเพิ่งทราบว่าหลักทรัพย์ตัวนี้ทางธนาคารได้ขายให้กับบส.ไปแล้ว และบส.ได้ดำเนินการขายทอดตลาดเป็นเพราะดิฉันที่ดิฉันนี่35
อืม
ไร่นี่ได้แบ่งแยกเป็นแปลงย่อยแล้ว ก็ได้ขายทอดตลาดไปบางแปลง
อืม
ค่ะ
คุณ
ตอนนี้เหตุการณ์มันผ่านมาแล้วก็มันมีน่าสังเกตครั้งคือว่าดิฉันจำนองว่าปี36แต่37นี่ในเอกสารที่ฉันไปค้นที่ดินมาว่าดิฉันไปเพิ่มอีก1.5
ครับ
ล้าน
อืม
ซึ่งดิฉันไม่เคยเพิ่มไม่เคยรู้ไม่เคยอะไรแล้วปี37นะผู้จัดการคนเก่าก็ย้ายไปแล้ว
คุณตอบคำถามผมง่ายนิดเดียวถามว่าแล้วคุณได้ดำเนินคดีทางศาลไหม
ยังเลยค่ะ
อ้าวทำไมไม่ไปติดต่อทนายที่จะอยู่เชียงใหม่หาทางฟ้องร้องล่ะ ประการแรกนี่เรื่องฟ้องร้องไอ้ที่ไปเพิ่
ยัง ไม่เคยทำอะไรนี่เขาว่าเวลามันเลยมาแล้วแต่ดิฉันก็เพิ่งทราบจากบวสนี่แหละค่ะว่าที่ของดิฉัน
ม โอ้ยเรื่องคุณอย่างนี้
ทางธนาคารได้ขายให้บวสแล้ว
คุณเมษยาค่ะอาจารย์
คุณเบษยาเรื่องคุณยาวมากแล้วก็เป็นเรื่องที่โอ้จนขายทอดตลาดขายอะไรไปแล้วนี่ต้องไปนั่งคุยกับทนายมีหลักฐานต่างๆปรึกษาเขาปรึกษาฟรีอยู่อัยการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
บอกเลยบอกว่าดูรายการ MV วาไรตี้เนี่ยผมโสภณ
ค่ะ
เพชรสว่างแนะนำมาขอคำปรึกษา เอาหลักฐานต่างๆไปดูให้หมดเอาละเอียดไปด้วยนะ
ค่ะ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วจนขายทอดตลาดไปหมดขายตายหลายต่อแล้วคุณไปอยู่ไหนคุณไม่รู้เรื่องไง
ค่ะ ยังขายไม่หมดแค่ขายไปแค่บางแปลงค่ะ
แล้วคุณไม่รู้เรื่องเลยเหรอที่
ขายไปประมาณ2 แปลงแปลงละไร่เดียว
ไม่
ยังไม่หมด
เองค่ะ
ตอนที่คุณกู้ธนาคารและธนาคารจดจำนองกับเขาแล้วเขาเอาไป ขายบบสนี่คุณไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่รู้เรื่องไม่ทราบเรื่องเลยค่ะ
แล้วคุณอยู่ที่ไหน
คือเขาขายสมัยตอนที่ว่าอะไรต้อง20%อะไรตอนสมัยรัฐบาลอะไรนั่นแหละค่ะ
ก็ตอนที่เขายึดธนาคารปิดธนาคารแล้วเอาทรัพย์สินมาขายใช่ไหมเอาหนี้เสียมาขายใช่ไหม
ค่ะ
บรส
ข้าวหลักทรัพย์ตอนนี้มาขายให้บริษัทบรบสค่ะ
เอาอย่างนี้โดยละเอียดถามแค่นี้ขอประทานโทษนะด้วยขอบคุณที่ให้เกียรติมาถามแต่จะไปตอบอย่างงู้นอย่างนี้เลยไม่ถูกต้องไปพบกับทนายเขารายละเอียดเอกสารต่างๆมานั่งดูมันมีช่องทางไหมยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปหาอัยการจังหวัดหรือสภาทนายความเชียงใหม่ได้
ค่ะ
ท่านบอกได้เลยบอกโสภณ เพชรสว่างแนะนำมานะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้อันนี้ยุ่งยากกว่า
โอ้ยากมากเพราะว่า
เคสแรกอีกนะคะ
จนกระทั่งว่าคือไปจำนองจะอ้างว่าไม่ได้เงินก็แล้วแต่เพื่อช่วยเขายังไงก็แล้วแต่
ค่ะ
ไปทำจำนองไว้15 ล้าน
ค่ะ
ก็คือจดจำนองว่าเนี่ยเหมือนก็ได้รับเงินไปแล้วในเวลา
เอาที่ไป
ครับ
จำนองน่ะเขาไม่
ค่ะ
หลักฐานก็บอกจะรับเงินไปแล้วแต่
ครับ
ค่ะ
ความจริงก็บอกว่าจะเอา5 ล้าน
ค่ะ
มาพัฒนา
5 ล้านมาพัฒนา <coughs> พอทำ5
พัฒนา
ล้านก็ไม่ได้อีกเพราะผู้จัดการใหม่
ไปเบิกเงินไม่ได้อีก เปลี่ยนคน
ระหว่างผู้จัดการเก่ากับคุณเมษยาเนี่ยมีอะไรเงื่อนงำตกลงกันยังไงบ้าง นี่ต้องไปบอกอัยการบอกทาง
อืม
ค่ะ
ทนายความเขาให้รู้
ค่ะต้องบอกความจริงค่ะ
แล้วสองถ้าเป็นจริงว่าไปเพิ่มเงินกู้เราไม่ได้เขียนไอ้ตรงนี้ไม่ถูกต้องละ
ค่ะ
แล้วสามเขาไปขาย ให้บพสหมดแล้วนี่
บางส่วนยังไม่หมด
จนตอน
บางส่วนฮะ
ค่ะอาจารย์
นี่สมัยรัฐบาล
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ตรงนี้พอไอ้นี่เป็นหนี้เสร็จธนาคารนี่เขาก็ ท่าน พลเอกชวลิตให้หยุดก่อน
ครับ
แต่พอประชาธิปัตย์มา ปิดเลยเอาทรัพย์สินเอาหนี้สินมาขายให้ฝรั่งไง
ค่ะ ค่ะ
ขายให้พวกฝรั่ง
อืม IMF นะฮะ
อ๋อค่ะ
ขายพวกฝรั่งไปตอนนั้นนี่
ค่ะ
ขาดทุนไปเยอะ
ค่ะ แต่ว่า
800,000 ล้านขายได้200,000 นี่กี่เปอร์เซ็นต์คุณแค่
อืม ครับ
แล้วพวก คนไทยก็ประมูลไม่ได้เขาไปตั้งราคากองทุนไว้ตั้ง50,000 ล้าน 60,000 ล้าน
ค่ะ
ครับ
คนไทยก็ไม่มีสิทธิ์ประมูลพวกฝรั่งมาประมูลเสร็จมันก็มาได้ประมูล 17% 18% 19% แล้วก็เอามาขาย 30-40% กำไรอื้อเลย
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ที่ทำให้เขาพวกนักธุรกิจต่างๆวิเคราะห์วิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์จนทำให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องแพ้เลือกตั้งให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ค่ะ
มาจากไอ้ปรสนี่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็คนขายคนดำเนินการคุณอมเรศศิลาอ่อนเนี่ย จะมีส่วนไหนผมจำไม่ได้นะต้องขอโทษแต่รู้ว่า เกี่ยวกับปรสนี่ศาลพิพากษาจำคุก ที่การขายทำให้เสียหายเกิดทุจริตยังไงเนี่ย
ค่ะ
อืม
จำคุก2 ปีแล้วรอลงอาญา แต่ท่านทักษิณ2 ปีไม่รอเซ็นชื่อให้เมีย
ค่ะ
เนี่ยมันทำให้พวกเรานักกฎหมายเราดูเอ๊ะ มันเป็นธรรมไหม
มันขัดแย้งค่ะ
คือถ้าคนผิดถ้าท่านทักษิณฆ่าคนตายโป้งโป้งโป้งฆ่าจริงๆนี่ติดคุกโอเค
ค่ะ ค่ะ
ไอ้นี้ ของคุณอมเรศนี่ตั้งกี่แสนล้านเนี่ยจำคุก 2 ปีรอลงอาญาไม่ติดคุก
ครับ ครับ
ของทักษิณเป็นเซ็นชื่อให้เมียหาว่า ไปช่วยเหลือเมียติดคุก2 ปีแต่ไม่รอลงอาญา คุณอมเรศ แสงอ่อนเป็นรัฐมนตรีก็เอามามีความดีความชอบท่านทักษิณเป็นนายก ทำความดีความชอบเยอะแยะ ไม่รอ แล้วก็เดี๋ยวนี้เรียนท่านว่าคุณผมฟังคุณเจิมศักดิ์ปิ่นทองนะฮะผมจำไม่ผิด บอกว่ากรณีที่รัชดาเนี่ยผัวซื้อเมียขาย หาว่าทักษิณขายให้เมียไม่ใช่ กองทุนฟื้นฟู เป็นหน่วยงานหนึ่ง
ครับ
นะครับอยู่ในธนาคารชาติ เขาเป็นคนประกาศขาย เป็นแต่เพียงว่าหลังจากคุณหญิงซื้อมาแล้วต่อมามีกทมเนี่ยทำถนนผ่านที่ดินแปลงนี้ไปหาถนนอื่นเพื่อ
ครับ นะ
ตัดซอยเข้าไปผ่านเข้าไป ที่มันเลยราคาสูงขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการฟ้องกองทุนฟื้นฟูฟ้องคุณหญิงว่าการทำสัญญาซื้อขายไม่ถูกต้องต่างๆเดี๋ยวนี้ศาลตัดสินแล้วการสัญญาซื้อขายเป็นโมฆะ
อืม ครับ
เงินก็คืนคุณหญิงไปพร้อมดอกเบี้ย7%ที่ดินก็กองทุนฟื้นฟูเอามาแล้ว
อืม อืม
แต่ท่านทักษิณติดคุกไปแล้วนี่ทำยังไง
ค่ะ
ท่านที่สัญญาเป็นโมฆะ
อันนี้ อันนี้ก็
หาเป็นเซ็นชื่อรับรอง
อันนี้ก็สองมาตรฐานนะ
ถือว่าปี
อ้าวก็ตรงนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้น
สองมาตรฐานนะสองมาตรฐาน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะโอ้นะแต่ก็จริงๆแล้วก็อยากให้อาจารย์เตือนนะคะปัญหาวันนี้ในเรื่องของที่ดิน
ก็เหมือนอย่างตุลาการเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเคยมีวินิจฉัยว่า
ค่ะ
ตอนนั้นผมจำชื่อไม่ได้คนร้องมานี่ วินิจฉัยเลยศาลรัฐธรรมนูญตุลาการรัฐธรรมนูญแต่ยุค2555นะ50อะไรเนี่ย51 50เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ยุคนี้นะครับยุคก่อนนี้ เขาฟ้องมาอย่างนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยบอกว่าต้องไปยื่นต่ออัยการสูงสุด
สูงสุดอืม
ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจรับไปพิจารณา แต่มาชุดนี้บอกว่ามี
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะมีสายเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
ชาญชัยครับ
คุณชาติชายจังหวัดไหนจ๊ะ
นครปฐมครับ
เชิญค่ะ
ครับผมอยากสอบถามคือว่าผมมีเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยผมได้รับเขาเรียกว่าการประนอมหนี้ไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ว่าผมมีหลักทรัพย์อยู่ที่แบงก์เป็นที่ดินแล้วก็เป็นบ้านนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้ว่า ผมอยากถามว่าที่บัตรเครดิตเนี่ยเขาจะเป็นการเขาเรียกว่าทำยินยอม ซึ่งแต่ละงวดเขาจะมีกำหนดมาให้ผมชำระงวดละเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าสมมติผมผิดเป็นหนึ่งงวดเขาจะสามารถบังคับฟ้องได้เลยใช่ไหมครับ
ผมเรียนถามอย่างนี้ก่อนว่า
คุณชาติชาย
ตอนมีบัตรเครดิตเป็นหนี้เขาแล้วมีปณิประนอมเนี่ยเขามีการฟ้องศาลหรือยัง
ตอนนี้ไปไกล่เกลี่ยกันที่ศาลครับ
นั่นที่เขาฟ้องศาลว่าคุณเป็นหนี้แล้วคุณไปไกล่เกลี่ยทำสัญญายอมไว้ที่ศาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
คุณต้องยึดปฏิบัติตามสัญญายอมต่อศาล
ครับ
ถ้าตกลงกับเขากับศาลว่าอย่างไรมันจะเป็นไปตามนั้น
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าหากคุณตกลงว่าถ้าผิดเงื่อนไขชำระหนี้ยอมยกที่ดินให้อย่างนี้ก็ต้องเป็นไปตามนั้น
อ๋อไม่ใช่ครับ
มีไหมล่ะสัญญาตรงนั้นน่ะคุณ
ลักษณะ ไม่มีครับคือลักษณะคือผม
คุณชาติชายค่ะ
เอาอย่างนี้คุณชาติชายขอประทานโทษเนาะเรามันถ้าได้เห็นหลักฐานผมจะได้อ่านเราจะได้วินิจฉัยคุณถูก
โก ครับ
ดูตัวคุณชาติชายต้องยึดสัญญาปฏิประนอมชั้นศาลว่าสัญญาว่าอย่างไร ถ้าผิดสัญญาแล้วให้เขาทำอย่างไรบ้างตรงนี้ต้องไปดูตัวนั้น ถ้าอ่านไม่เข้าใจก็ไปถามใครก็ได้ พวกทนายอัยการหรือตรงไหนที่รู้จักเอามาอ่านดู นะครับ แม้ถ้าอยู่ใกล้ๆเอามาให้ดูจะนี้จะเห็นเลย
ค่ะไม่งั้นให้แฟกซ์มาที่รายการก็ได้นะคะคุณชาติชาย
สัญญายอมตัวนั้นสำคัญดูตัวนั้นนะคุณชาติชายนะ
ครับผมครับ
มีสำเนาอยู่ไหมคะคุณชาติชาย
ครับผม มีครับมี
นะคะเดี๋ยวยังไง
แม้ถ้าเล่นไลน์กันได้ส่งไลน์มาได้
ค่ะเดี๋ยวคุณชาติชายฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้ละกันนะคะเดี๋ยวอาจจะให้ส่งแฟกซ์มาให้อาจารย์ช่วยดูให้นะ
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ค่ะโอเคนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ค่ะอาจารย์
คืออย่างนี้ กราบเรียนว่าเราเป็นหนี้เป็นอะไรต่างๆทั้งหมดแล้วแต่
ค่ะ
เมื่อฟ้องศาลแล้วศาลก็เรียกมาไกล่เกลี่ยเมื่อ โจทก์จำเลยไกล่เกลี่ยกันแล้วศาลก็ทำสัญญาปฏิประนอมตามโจทก์จำเลยตัวนั้นน่ะต้องยึดตัวนั้นเป็นหลัก
ค่ะ
ไอ้ที่ผ่านมาเป็นบัตรเครดิตเป็นอย่างอื่นหมดไม่เกี่ยวแล้วเอาเฉพาะที่อยู่ในศาลนี่ ถ้าผิดเงื่อนไขทำอย่างไรเขาจะเขียนเอาไว้ นะครับ อย่างเช่นสมมติว่าผมเป็นหนี้น้องพิมพ์
ค่ะ
เอาที่ดินไปจำนองไว้
ค่ะ
เสร็จแล้วต่อมาผมไม่มีเงินให้ผมทำบันทึกกับที่ดินบอกเอาละเป็นหนี้น้องพิมพ์อย่างนี้
ค่ะ
ผมยกที่ดินแบบนี้ให้เลยใช้หนี้แทนอันนี้จบละ
ค่ะ
เป็นสัญญาที่ยอมยกที่ดินให้ก็โอนใส่ชื่อน้องพิมพ์ได้เลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องระวังหรือบางคนนี่ไปกู้เขาแล้วก็ ไปทำบันทึกยอมไปทีหลังนี่ต้องระวัง
ค่ะอาจารย์นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะไปขอบคุณสปอนเซอร์รายการก่อนนะคะบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังเที่ยงยืน สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสายด่วน 1166 ผู้บริโภคต้องรักษาสิทธิ์ผู้ประกอบการธุรกิจต้องมีคุณธรรม ไลท์เฮิร์บอาหารเสริมจากธรรมชาติปรับความสมดุลในร่างกายนะคะใครที่สนใจอยากจะทานไลท์เฮิร์บก็สามารถจะติดต่อเข้ามายังรายการสอบถามทีมงานได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นให้ที่หน้าจอในทุกๆครั้งหรือว่าโทรหาน้องพิมพ์ก็ได้นะคะวันนี้เราทั้ง3คนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ